รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสแกนหุ้นกับผมชัดปันอิติเวช ทำหน้าที่บนคลื่นหน้าปักวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวเข้าถึงทุกข่าวเข้าถึงทุกคนนะครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีโดยประมาณสำหรับในช่วงที่สองวันนี้นะครับเราก็จะเข้าไปพูดคุยสัมภาษณ์กับทางผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนที่ต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ต้องบอกว่าเป็นปีทองของเขาจริงๆนะครับทั้งในแง่ของผลประกอบการเองก็ดีในแง่ของราคาหุ้นเองก็ดีที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจทีเดียววันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันนะครับมาพูดคุยกันกับทางผู้บริหารท่านนี้ว่าอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่จะดำเนินการต่อไปแล้วจะเป็นการสร้างการเติบโตของบริษัท ซึ่งก็คือคุณวสันต์ อิทธิโรจนกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไพโอเนียร์มอเตอร์จำกัดมหาชนหรือ PIMO นั่นเองนะครับแต่นี้คุณวสันต์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณวสันต์ครับ
สวัสดีครับคุณชัดปันครับสวัสดีครับทีมงานต่อจนท่านผู้ฟังและก็นักลงทุนทุกท่านครับ
ครับ ครับผมก็ จากปีหกสามเราก็เห็นแล้วนะครับน่าจะเป็นปีทองปีหนึ่งของ
ครับ
PIMO แล้วครับทีนี้
ครับ
อ่าผ่านพ้นไตรมาสหนึ่งมาแล้วครับตัวเลขยังไม่ต้องบอกครับเพราะยังยังไม่ได้เอลเสร็จนะครับเอาแค่ว่าแนวโน้มเป็นยังไงครับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาดีต่อเนื่องจากปีหกสามไหมครับ
ครับเอ่อทางด้านของยอดขายนะฮะก็เป็นไปตามที่เคยเรียนท่านผู้ฟังไว้นะครับคือยอดขายเราก็จะเติบโตขึ้นประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อดีนะฮะสำหรับไอ้ข้อ
อืม
ข้อที่เราเรียกว่าดาวไซด์ทางด้านธุรกิจหรือข้อที่มันไม่ดีเนี่ยเราทางบริษัทก็เจอปัญหาอยู่สองด้านใหญ่ๆครับ
อืม อืม
เรื่องแรกคือเรื่องของราคาวัตถุดิบ หลายๆท่านก็ทราบราคาเหล็ก
อ๋อ
ราคาทองแดงนะฮะ
อืม
ขึ้นมากเลยนะฮะในช่วงระหว่าง เดือนธันวาคมมาถึงกระทั่งถึงเดือน มีนาคมเนี่ยราคาวัตถุดิบยกตัวอย่างเช่นทองแดงเนี่ยซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญของเรา ขึ้นราคาจาก สองพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐมาเป็นประมาณ สี่ถึงห้าพัน เหรียญสหรัฐ นะครับอันนี้คือเรื่องของการขึ้นราคา
อืม
วัตถุดิบ
ครับ
ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองที่เราเจอปัญหาหนัก ก็คือเรื่องของเอ่อค่าไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มันลำบาก ส่วนเรื่องของค่าเรือเนี่ยทางบริษัทไม่เจอปัญหา
อืม
เนื่องจากว่า
อืม
สินค้าหลักๆที่เราขายให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นลักษณะ เอฟ โอ บี กรุงเทพ คือเราคือภาระของบริษัทเนี่ย จะจบที่เราส่งของขึ้นบนเรือ ค่าเรือค่าอะไรพวกนี้เนี่ยลูกค้าเป็นฝ่ายออกมาตลอด
อืม อ๋อ
ครับแต่ปัญหาคือมันหาตู้คอนเทนเนอร์ลำบากทำให้การ shipment เนี่ยเอ่อมันล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนดอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม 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 อืม
สำหรับเรื่องของเอ่อ การดำเนินงานเราก็จะต้องพยายามลดต้นทุนอย่างอื่นแทนนะฮะเพราะว่าวัตถุดิบมันขึ้นนะฮะเราก็ต้องอาศัยลด
อืม
ต้นทุนทางอื่นไป นะฮะเพื่อทำให้ผลประกอบการของเราเนี่ยออกมาในรูปร่างที่ทางเราพอใจ
อืม อืม
ซึ่งในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย จากสภาวะวิกฤตตรงนี้แล้วผลงานออกมาตรงนี้ได้เนี่ยผมก็เรียนเรียนท่านผู้ฟังว่า
อืม
ทางทุกทีมผู้บริหารก็ค่อนข้างพอใจในระดับหนึ่ง
อืม
นะฮะ
อืม
สำหรับความก้าวหน้าในการเดินหน้าต่อเนี่ย เรื่องของ อี วี Motor นะฮะคุณแจ็คสันครับ
อืม
ขออนุญาตเรียนความคืบหน้าให้ท่านผู้ฟัง ขอกลับไปที่จุดเริ่มต้นเมื่อประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ปีที่แล้วนะ ทางบริษัท จี พี เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็มีการทดลองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะโดยเบื้องต้นก็เอามอเตอร์จากจีนบ้างอะไรบ้างสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ก็มาได้ข้อสรุปว่าเขาได้มอเตอร์ และ controller ตัวหนึ่งเนี่ยจากทางไต้หวัน ซึ่งคุณภาพเนี่ยเป็นที่พึงพอใจเขานะฮะแต่เนื่องจากว่าทาง
อืม
จี พี เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็อยากจะพัฒนาให้มันมี local content มากขึ้นอะไรประมาณนั้นก็เลยมีการเจรจาพูดคุยกับเรามาประมาณสักสองปีแล้วนะครับ
อืม อืม
เรา เราพอเรารู้ว่าทาง จี พี เอส มี requirement นะฮะ แล้วก็เราได้ตัวอย่างมอเตอร์มาพร้อมกับ controller นะครับเราก็เอาตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมาแกะรูปแบบ เอ่อต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าในส่วนของมอเตอร์เนี่ย ไม่ไม่มีปัญหานะเราดูแล้วค่อนข้างที่จะง่ายมาก มีส่วนที่เรียกว่าใกล้เคียงกับ พี แอล ดี ซี สระว่ายน้ำอยู่ ผสมผสานกับ มอเตอร์ปั๊มไดโวนะฮะ ซึ่งเรามีความมั่นใจว่าในส่วนของมอเตอร์ตรงนี้ นะฮะเราคงพัฒนาได้ ส่วนที่มันจะยากเนี่ยมันคือ controller นะครับ controller เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราก็เลยมีการพูดคุยกับทางสวทช นะฮะเอาดึงสวทชมามามาช่วยดูงาน นะฮะซึ่งทางสวทชเนี่ยเข้ามาดูแล้วเนี่ยเราก็บอกโจทย์ไปว่า
อืม
<coughs> ตัวมอเตอร์เนี่ยเราต้องการให้สวทช ดู มอเตอร์ที่ลูกค้าต้องการแต่ให้พัฒนาให้ได้เท่ากันหรือดีกว่า นะฮะ ตัวอย่างที่เรามี รวมทั้ง controller อีกประการหนึ่งที่เราดึงสวทชเข้ามาประการที่สองก็คือ
อืม
เป็นการป้องกันเพราะว่าเราไม่ต้องการก๊อปปี้สินค้าจากประเทศไหนหรือจากโรงงานไหนนะครับ เป็นการป้องกันมีปัญหาเรื่องไลซง license หรือ patent นะฮะสิทธิบงสิทธิบัตรอะไรพวกนี้เนี่ยทางเราต้องการที่จะตัดปัญหาพวกนี้ทิ้งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการพัฒนา
อืม
ประการที่สามเนี่ยเรามองว่าการร่วมไม้ร่วมมือกับสวทชเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันพัฒนาองค์ความรู้นะฮะถ้าเราอยากจะก้าวโตต่อไปในด้าน อี วี เนี่ยมันก็จะต้องมีองค์ความรู้พวกนี้เพราะฉะนั้นสวทชเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ รับการถ่ายทอดจากสวทชต่อไปในอนาคตนะฮะทาง
อืม
ด้านอิเล็กทรอนิกส์และทางด้านของมอเตอร์
อืม
สำหรับเงินที่ใช้ในการลงทุนพัฒนาอะไรพวกนี้นะฮะทางสอทชหรือสถาบันอุดมการศึกษาเทคโนโลยีแห่งชาติก็เข้ามาสนับสนุนเงินทุนส่วนนี้ นะฮะโดยไพโอเนียเราจ่ายอยู่ประมาณสองแสนไม่เกินสี่แสนบาท
อืม
นะฮะซึ่งเราก็ทำสัญญา
อืม
จากนั้นเราก็มาคุยกับ ทาง จี พี เอ็กซ์ ว่าถ้าสมมุติว่าเราพัฒนามอเตอร์และ controller ตัวนี้ไปเนี่ย นะฮะระดับราคาต่อลูกเนี่ยเท่าไหร่ ทาง จี พี เอ็กซ์ เขาจะสามารถยอมรับ ในเรื่องราคาเราได้ ซึ่ง จี พี เอ็กซ์ ก็ตอบว่าถ้าราคาเนี่ยมอเตอร์บวก controller เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะฮะทาง จี พี เอ็กซ์ ก็สามารถที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ได้ ถ้าสมมติว่าหมื่นห้าก็อาจจะซื้อน้อยหน่อย
อืม
หมื่นหนึ่งก็อาจซื้อเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วขนาดมอเตอร์ทั้งหมดก็จะมีสามขนาด
อืม
ก็คือ สองพันสองร้อย แล้วก็ สามพันสามร้อย แล้วก็เอ่อ ห้า ห้าพันวัตต์ประมาณนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะเข้ามอเตอร์ไซค์ เอ่อประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีสองสองเอ่อร้อยแปดร้อยหกสิบห้าซีซีอะไรประมาณนั้น นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็มาคาดกันว่า ถ้าเราสามารถผลิตมอเตอร์ที่ราคาตรงนี้แล้ว จี พี เอส ออกมาเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งคันที่ราคาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถจดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกได้ สามารถเข้าไฟแนนซ์ผ่อนได้อะไรได้ปีหนึ่งเราก็คาดว่า น่าจะขายได้ระหว่างหนึ่งแสนถึงสามแสนคันต่อต่อปี นะฮะถ้าเราเอาตัวเลขหนึ่งแสนคันเนี่ยหรือหนึ่งแสนมอเตอร์ต่อปีเนี่ยมาคูณด้วยราคาหมื่นหนึ่ง
อืม
ก็
อืม
ตกประมาณพันล้านบาทยอดขายที่
ครับอืม
ในอนาคต
อืม
ถ้ามันเป็นไปตามที่เราคาดหมายแต่แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นก็อาจจะสักเจ็ดร้อยแปดร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้า upside เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปถึง
อืม อืม อืมอืม
สามพัน ล้าน เราก็มองว่าถ้าปริมาณการผลิตเท่านี้เนี่ย
อืม
อันนี้เดาต่อนะครับเราก็คิดว่ามันน่าจะใช้เงินทุนเนี่ยประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อย ห้าร้อยล้านประมาณนี้ อันนี้เรา
อืม
ก็เดา คราวนี้เมื่อเรามีตุ๊กตาครบนะฮะว่าลูกค้าเรามีแล้วนะฮะปริมาณคือเท่านี้ราคาตั้งเท่านี้ การลงทุนจะต้องประมาณนั้นสวทชเข้ามาช่วยเรา ผมทางเราก็ค่อยๆประกาศทีละข่าวว่า เราจะออก warrant เจ็ดต่อสอง exercise เท่านี้เมื่อ exercise แล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินประมาณสามร้อยกว่าล้าน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นตามที่เราคาดว่าถ้าได้เงินจำนวนนี้มาในอีกสองปีข้างหน้ามันก็จะ
อืม
match กับ timing ที่ของบริษัทที่ต้องการใช้เงินพอดี นะครับ
อืมครับ
ทางแล้วเราก็ปล่อยข่าวว่าเราเซ็นสัญญากับ เอ็ม โอ ยู กับทางสวทชเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เซ็นสัญญา
อืม
เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทาง ทางลูกค้า นะฮะอันนี้
อืม
ที่เล่าให้คุณแจ็คพานฟังเนี่ยคือลูกค้ารายเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางไพโอเนียก็เราก็จะเริ่มเจรจากับลูกค้าเอ่อ หลายสอง สองสามรายเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะขยายฐานลูกค้าของเราเพิ่มครับ
อืม อืม
ครับ
ก็ก็บอกว่าตอนนี้ถ้าบอกว่าตอนนี้ อี วี เราก็เดินหน้าไปตามเป้าหมายนะครับอ่าคาดว่าตรงนี้เราจะเสร็จสรรพเรียบร้อยคือผลิตออกมาหรือว่ารับรู้รายได้ได้ประมาณสักช่วงไหนครับ
ครับใช่ครับ เอ่อ time frame นะครับณวันนี้เนี่ยทางสวทช
ได้ตั้งไว้ไหมครับ
อยู่ในระหว่างการเขียนต้นแบบขึ้นมา ซึ่งคาดว่าทางไพโอเนียเนี่ยน่าจะได้ต้นแบบไม่ในภายในไตรมาสที่สาม
อืม อืม
ไตรมาสที่สามปีนี้พอได้ไตรมาสที่สามเนี่ยเราก็จะทำมอเตอร์
ครับ
sample ขึ้นมาประมาณสักห้าลูกหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่งให้ทาง จี พี เอ็กซ์ ทดลอง ถ้าไม่มีอะไรมีปัญหา
อืม
เราก็จะเริ่มสั่งเครื่องจักรมาเพื่อผลิตตามรูปแบบแต่ถ้ามีปัญหาก็จะต้องส่งกลับไปให้ทางสวทชแก้ไข
อืม
นะฮะแก้ไขในจุดบกพร่องแล้วก็ไปกับซึ่งผมคิดว่า
อืม
โอกาสที่จะดีไซน์ครั้งเดียวแล้วก็ทดลองครั้งเดียวเนี่ยคงคงจะไม่สำเร็จนะฮะน่าการทดลองน่าจะอยู่ที่ไตรมาสสามไตรมาสสี่และไตรมาสหนึ่งในปีหน้า
อืม
นะฮะสามไตรมาสนี้เนี่ยจะน่าจะเป็นสามไตรมาสที่อยู่ในขั้นตอนของการทดลองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามอเตอร์ทุกอย่างนิ่งแล้วเรารู้ว่าเอ่อรูปร่างมอเตอร์แน่นอนมันเป็นยังไงต้นทุนเราเป็นยังไงนะฮะแล้วเครื่องจักรที่มาใช้ในการผลิตมันควรจะเป็นแบบไหนเราก็จะเริ่มสั่งเครื่องจักรซึ่งเครื่องจักรเนี่ยน่าจะมาถึงเมืองไทยช้าสุด
อืม อืม อืม
ไม่เกินไตรมาสสามปีหน้าครับ นะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ณไตรมาสสี่เนี่ยทาง จี พี เอส ต้องการออกขายแล้ว ก็แปลว่า
อืม
มอเตอร์เราเนี่ยจะต้องไปส่งให้ จี พี เอ็กซ์ ช้าสุดไม่เกินตุลาคมปีหน้าครับเพราะฉะนั้นบริษัทน่าจะรู้รายได้ในไตรมาสสี่ของปีปีปีหน้านะฮะไม่ใช่ปีนี้
อืม
ครับ
อืมโอ้ ก็ก็ถือว่าจะเป็น
นี่คือความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเลย
อืมทั้งนั้นก็จะเป็นอีกอีกอีกหนึ่งการเติบโตที่ต้องบอกว่าก้าวกระโดดเหมือนกันนะครับรายได้ปีหนึ่งเป็นพันล้านนี่ก็จำเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ในส่วนของ อี วี โอเคครับเห็นเห็นภาพชัดเจนแล้วทีนี้อ่าสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทาง PIMO เองได้มีการวางกลยุทธ์อะไรไหมครับ นอกจากเรื่องของ อี วี เนี่ยเราพัฒนาไปแล้วส่วนในเรื่องของ core business เราเนี่ยทั้ง มอเตอร์เองตลาดมอเตอร์เองตอนนี้เป็นไงบ้างครับออเดอร์เป็นยังไงมีไปขนาดไหนแล้วครับ
คือตอนนี้ตลาดมอเตอร์เก่าที่เราทำอยู่นะฮะส่วนที่
อืม
โรงงานลงทุนที่เราดีแจ้งท่านนักลงทุนไปเมื่อปีที่แล้วว่าทาง ทางบริษัทจะลงทุนสองอย่างก็คือสร้างโรงงานคลังเก็บสินค้าเพราะว่าราคาวัตถุดิบเนี่ยเรามองแล้วมันผันผวนมากและประกอบกับคลังสินค้าที่เรามีอยู่มันเล็กเกินไป นะฮะปีนี้คิดว่าอีกสองเดือนน่าจะจบนะฮะคลังสินค้า นะครับแล้วก็ เอ่อ ข่าวดีก็คือมอเตอร์ตอนนี้เนี่ยออเดอร์เนี่ยมันไม่ลดน้อยลง นะฮะในส่วน
อืม
เอ ซี นะฮะ เอ ซี เนี่ย กำลังผลิตเราเนี่ยมี หกหมื่นหกพัน ลูกต่อปีนะฮะปัจจุบันนี้เรามี หกหมื่นหกพัน ลูกแต่ว่าออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ย ตั้งแต่ เอ่อเดือนหกปีที่เราไล่มาเนี่ย มีมากกว่า หกหมื่นหกพัน ลูกก็คืออยู่ที่ระดับ เก้าหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น แปดหมื่น แม้กระทั่ง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ
อืม
เดือนอย่างเดือนเดือนพฤษภาคมนี้เดือนนี้เนี่ยเราก็มีออเดอร์ประมาณสัก เจ็ดหมื่น กว่าลูก นะครับ
โอ้
เดือนเดือนหน้าอาจจะมีน้อยหน่อยนะฮะแต่ไตรมาสสามนี่ออเดอร์ผมเต็มหมดเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ถึงไตรมาสสามเนี่ยแต่ว่าออเดอร์ผมเต็มหมดแล้ว
อืม อ๋อ
ซึ่งถ้าในการทำงานจริงๆเราสามารถทำแล้วก็มีสโต๊กเก็บสโต๊กเก็บของเนี่ยเราก็จะลดต้นทุนแต่บังเอิญสโต๊กเราไม่มีตอนนี้ก็ต้อง
อืม อืม
เอ่อถึงเวลาแล้วก็ค่อยๆผลิตผลิต เพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยจะเป็นยอดเอ่อเดือน
อืม
ไตรมาสที่ขายดีที่สุดทุกๆปี
อืม
ของบริษัท นะฮะตอนนี้ออเดอร์ไตรมาสสามนี่เต็มแบบแน่นเอียดเลย
อืม
ถึงระดับแสนแสนแสนเศษ
อืม
นะฮะ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้ปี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 หกสี่นี่เราเรามีการตั้งเป้าการเติบโตไว้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับในพวกยอดขายอะไรพวกนี้
เออแล้วผม เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่าให้คุณชัดปันฟังว่า เออเราจริงๆเนี่ยเราจะลงทุนก่อสร้างตัวอาคารเนี่ยที่ผลิตมอเตอร์
อืม
เอ ซี เนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งอาคาร บนเนื้อที่ประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย ตารางเมตร นะฮะโชคดีตรงที่ว่าข้างๆโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานที่ผมเคยสร้างในอดีตนะฮะ เขามีปัญหาช่วงโควิดต้องการย้ายไปประเทศอื่น ทางเราก็เลยซื้อขึ้นมาเลย นะฮะก็เดี๋ยวคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยพอโอนเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จะเริ่มเอ่อมุก
อืม
เครื่องจักร ไอ้ส่วนหนึ่งเข้าไปขยายการผลิตของ เอ ซี ซึ่งเป้าหมายเนี่ยผมจะตั้งใจว่าจะขยายเนี่ยงวดนี้ จะขยายไปที่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูก นะฮะต่อเดือน เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณนั้นเครื่องจงเครื่องจักรก็เราก็ทางเราเริ่มสั่งแล้วนะฮะเครื่องจักรคงทยอยเข้า นะฮะ ก็คงจะให้มัน คือถ้าเรากำลังผลิตแล้วเอ่อพอกับออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยต้นทุนมันก็ถูกลงทุกวันนี้ท่านผู้ฟังอาจจะถามว่าเฮ้ยกำลังผลิตคุณมีหกหมื่นหกทำไมออเดอร์เข้ามาเก้าหมื่นแล้วคุณผลิตได้คำตอบก็คือหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องให้ คนข้างนอกเขาช่วยผลิตเข้ามา หลายๆอย่างเราต้องเปิดโอ หลายๆอย่างเราต้องเปิดกะสองแล้วแต่ว่าแขนงไหนที่มันติดขัดมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะฮะเราก็ไอ้การที่เราเปิดโอก็ดีเปิดกะสองก็ดี หรือเราไปจ้างข้างนอกก็ดี ต้นทุนมันจะแพงกว่าที่เราทำในชั่วโมงปกติเยอะครับ นะฮะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องคุณภาพคุณภาพบ้างในบางครั้งนะฮะทำให้การทำงานมันค่อนข้างที่จะตึง ตึงไปหน่อย นะฮะเราก็เลยจะขยายให้มันเป็นหนึ่งแสนกับถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นลูกต่อเดือนครับ
อืม แต่ว่าปีหกสี่นี้ก็น่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดดอีกครั้งไหมครับน่าจะในไงก็น่าจะนิวไฮไหมฮะ
ครับ ครับก็ด้านหน้าไอ้เป้าหมายที่เรา ผมแจ้งไปว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เนี่ยเอ่อก็ค่อนข้างมั่นใจว่าปีนี้เราเราคง achieve ไอ้ ไอ้ตัวเป้าหมายตัวนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของกำไรกำไรมันก็คงจะต้อง ดูกันในเรื่องของวัตถุดิบอีกครั้งนะฮะเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราไม่สามารถ control ได้ นะฮะ factor ที่สองที่เราผมไม่สามารถควบคุมได้ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน นะฮะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าสองปัจจัยเนี่ยนิ่งหรือมันขยับน้อยเนี่ย ผมก็เชื่อว่า เรื่อง เรื่องผลประกอบการของบริษัทก็ออกมาในรูปที่สวยงามครับ แต่ก็เป็นที่น่าพอใจน่ายินดีนะฮะท่านผู้ฟังครับท่านนักลงทุนครับว่าตอนนี้ตลาดของที่ออสเตรเลียเนี่ยมอเตอร์ของผมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
ที่ ผู้ใช้งานในออสเตรเลียเนี่ยหรือโรงงานทั่วๆไปเนี่ยในออสเตรเลีย ให้ความเชื่อถือในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคา นะฮะส่วนทางอเมริกาเนี่ยตอนนี้เรากำลังตีตลาด ซึ่งก็รุกหนักพอสมควรนะฮะแต่คู่แข่งหลักที่ทาง ทางอเมริกาก็คือของจีน ก็ต้องดูนโยบายของไบเดนต่อไปครับ
อืม
ซึ่งผมคิดว่านโยบายของไบเดนก็คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย
ครับ อืม
เหมือนตอนก็คือคงจะเหมือนเดิม ที่เขาเคยดำเนินนโยบายมาครับ
ครับ ครับครับพอดีพอดีต้องต้องขออนุญาตคุณวสันต์นิดนึงพอดีว่าเวลาหมดช่วงนี้พอดีนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้
ครับผม
ได้เรื่องได้ story เพิ่มเลยนะในน้อยวันปีนี้เนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการของ PIMO แบบต้องติดตามกันดูแล้วครับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณวสันต์อย่างสูงเลยนะครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับคุณชัดปันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณคุณวสันต์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไพโอเนียร์มอเตอร์จำกัดมหาชนนะเวลาเราจำกัดจริงๆครับแต่ต้องบอกว่าเห็นพัฒนาการชัดเจนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมอเตอร์ อี วี ที่จะบอกว่าเป็น story เป็น big story เลยนะครับของ PIMO ที่จะเข้ามาสร้างการเติบโตนะครับแบบก้าวกระโดดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ปีหน้าอาจจะเห็นภาพของมอเตอร์ อี วี ชัดเจนขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงครับปีนี้การเติบโตยังคงมีต่อเนื่องนะครับออเดอร์ที่เข้ามาบอกแล้ววันนี้ไตรมาสสามเป็นไปแล้วนะครับต้องขยายโรงงานแล้วนะครับเพื่อรองรับกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นจาก หกหมื่นหกพัน ลูกต่อเดือน เป็น หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกต่อเดือนนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นการเติบโตต่อเนื่องต่อไปนะครับก็ลองติดตามกันดูแล้วกันสำหรับในตัวของ Pioneer Motor จำกัดมหาชนนะครับหรือ PIMO สำหรับในช่วงนี้นะครับผมต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับเวลาหมดแล้วจริงๆนะครับในช่วงที่สามกลับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ทิพกรกันต่อนะครับพักสักครู่ครับ
รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด